พลาสติกเนี่ยนะครับมีอะไรบ้างอ่ะโอ้โหมีอะไรบ้าง นั่นก็คือเทอร์โมพลาสติกโอ้โหคำว่า thermo คืออะไร thermo คือความร้อนนะครับ thermo คือความร้อน ถูกไหมครับคำว่าเทอร์โมพลาสติกนั่นหมายความว่าพลาสติกที่สามารถขึ้นรูปได้หลายรอบนะครับพลาสติกนะครับที่ ขึ้นรูป นะครับได้ หลายรอบ นะครับได้หลายรอบนะครับเช่นอะไรเช่น เช่นอะไรเช่นH เช่นตัวนี้ครับ อ้าวพี่อุ้มตึงดึงตึงดึงนะครับตึงดึงตึงดึงนะครับเช่นนะครับ PETE นะครับ Polyethylene Terephthalate ก็คืออะไรลูก ขวดน้ำดื่มนะคะมันคือขวดน้ำดื่มนั่นเองนะครับมันก็คือขวดน้ำดื่มนั่นเองนะครับ Polyethylene Terephthalate นะครับ Polyethylene Terephthalate นะครับนะครับส่วนพลาสติกอีกชนิดหนึ่งนั่นก็คือเขาเรียกพลาสติก thermosetting นะครับพลาสติก thermosetting หรือใช้คำว่า setting อย่างเดียวอันนี้จะขึ้นรูปได้รอบเดียว นะครับขึ้นรูปได้ รอบเดียว นะครับขึ้นรูปได้รอบเดียวนะครับนะครับเช่นพวกเมลามีนนะครับเช่นพวกเมลามีนอย่างเงี้ยนะครับหรือแม้กระทั่งเก้าอี้แข็งนะครับในชีวิตประจำวันเราก็จะมีเก้าอี้ แข็ง นะครับเห็นไหมเก้าอี้แข็งนะครับเห็นไหมอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกนี้จะขึ้นรูปได้แค่รอบเดียว ทีเนี้ย ปฏิกิริยาของพลาสติกเนี่ยนะครับพลาสติกเนี่ยนะครับพลาสติก